ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง ถ้าเจอเหตุการณ์นี้ วันนี้วันหวยออก โอ้โห ได้เลขเด็ดมาไปถูมา ไปไหว้มา ใครให้เลขเด็ดมาจุ้มแม่ให้เลขเด็ดมาได้มาสามตัวตรงเลย เฮ้ยโทรไปหาเพื่อน เฮ้ยมึง เอาเลขนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสามตัวร้อยคูณร้อยเว้ยร้อยคูณร้อยโอเคนะ ปั๊บ สี่โมงหวยออก yes ถูกหวยไว้ถูกหวยไว้ถูกหวยไว้ปึ๊บโทรศัพท์เข้าปั๊บ เหรอไอ้มึง ฮะ กูกลับไปที่เพื่อน กูลืมส่งเลขให้มึงว่ะ ขอโทษนะ ถ้าเป็นคุณ จะทำไงกับเพื่อนคุณครับ ถ้าเป็นผมมีสามช้อยสามเวอร์ชัน เวอร์ชันแรก คนเป็นคนดี สงสารเพื่อน มึง ทำไมมึงต้องลืมด้วย คราวหลังมึงอย่าลืมอีกนะ รู้เปล่ากูเสียใจมาก อย่างที่สอง วากสิครับ อะไรของมึงเนี่ยมึงลืมได้ไง ไม่รู้อะมึงชดใช้มันเลยนะ เราคุณร้อยเท่าไหร่ ทำไม่จ่ายนะตามถึงบ้านมึงคอยดู ส่วนอย่างที่สามครับ อึ้งแดก พอมันบอกว่าลืมปุ๊บ ฝันสลายไปเลยครับ ในหัวมีแต่หนี้สิน และ และและและ เงินที่จะเอาไปจ่ายค่าหวยก็ยังไม่มี ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนลืมจริงหรือว่ามันเอาไปแดกเองอ้าวถ้าเป็นคุณจะเป็นไงหนึ่ง สองหรือสามหรือเป็นยังไงนอกจากนี้คอมเมนต์มาแชร์กันนะครับแชร์ประสบการณ์กันเพราะว่าแต่ละคนมันคิดต่างกัน ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างความรู้สึกมาแชร์ความคิดกัน ฮ่าฮ่าสนุกสนุกไม่ต้องเครียด ไปเม้นมาเลย